สบายดี..หัวใจ เขียนโดย ชอนตะวัน บทที่หนึ่ง กรุงเทพเชียงของ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปลายฝนต้นหนาว ผมเห็นเธอครั้งแรกบนรถทัวร์สายกรุงเทพเชียงของ วันนั้น รถบัสกำลังเคลื่อนตัวออกจากชานชาลาหมอชิด เธอวิ่งหน้าตาตื่นมาขึ้นรถ พนักงานต้อนรับชี้บอกเบาะนั่งที่ว่างข้างๆผม เธอมองปราดแล้วเดินตรงมา จากการแต่งตัวแนวเพื่อชีวิตผสมร็อกเกอร์ด้วยทรงผมหยิกหยองฟูฟ่อง เมื่อรู้ว่าต้องนั่งเคียงข้างเธอคนนี้ไปจังหวัดเชียงราย ทำให้ผมต้องเมินหน้าเข้าหากระจกและแกล้งหลับตาลง เมื่อหลับตาลงแล้วคงหมดเรื่อง แต่เอาเข้าจริงๆ เมื่อรถเคลื่อนตัวเข้าสู่ถนนวิภาวดีรังสิต หลังจากเธอจัดแจงวางกระเป๋าแบบเป้ใบใหญ่ไว้ตรงที่พักเท้าเรียบร้อย เสียงถุงพลาสติกที่เธอหิ้วมาด้วยดังทำลายความเงียบ ชั่วอึดใจผมรู้สึกว่ามีของเย็นมาสัมผัสบริเวณหลังมือ ผมลืมตาเพ่งมองวัตถุเจ้าปัญหานั้น เธอยิ้มแย่ๆให้ แล้วแซงกลบเกลื่อนด้วยความเขิน แล้วก็เอ่ยปากว่า แก้หนาวด้วยกันไหม ฉันมีมาเยอะ ตอนนั้นผมส่ายหัว หลับตาลง พลางถอนหายใจหนักๆ ให้เธอรู้ว่า อย่ามายุ่งกับผม ด้วยเป็นเวลาที่ถือว่าควรจะพักผ่อนได้แล้ว รถบัสจึงวิ่งไปตามถนนสายเอเชีย โดยปราศจากเสียงเพลงขับกล่อม แต่ข้างหูซ้ายของผมนั้น ได้ยินเสียงงัดฝากระป๋องเบียร์อยู่เรื่อยๆ ผมไม่ชอบผู้หญิงดื่มเหล้า มันสังเวชปนเห็นใจ ผู้หญิงกับเหล้าเมื่อมาอยู่ด้วยกันต้องมีสาเหตุ เธอคงอยากซ่า หรืออยากทำอะไรที่ทัดเทียมผู้ชาย หรือไม่ก็อกหัก ผมเองก็อกหัก แต่ไม่เห็นต้องให้เหล้าช่วยเลย สักพัก เธอเริ่มสร้างความรำคาญให้กับผมและคนอื่นๆ เธอเดินเข้าเดินออกห้องน้ำอยู่เรื่อยๆ บ่อยครั้งในระหว่างทาง เธอเสียหลักเซล้มไปชนคนโน้นทีคนนี้ที แม้แต่ตัวผมเองก็ถูกเธอถาโถมเข้าใส่ ตอนนั้นผมจำความรู้สึกได้ ผมอยากย้ายที่นั่งเหลือเกิน เพราะว่ารู้สึกรำคาญเหลือทน เธอจึงก่อแกะถูกต้องตัวผม แต่ในที่สุดผมก็หลับไปได้พักใหญ่ มารู้สึกตัวอีกที ตอนที่จอดรถให้รับประทานอาหารรอบดึกที่ปั๊มน้ำมันในจังหวัดพิษณุโลก ผมลงจากรถ เห็นว่าเธอไปป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณตู้แช่เครื่องดื่ม ผมเลี่ยงไปเข้าห้องน้ำของปั๊มน้ำมัน พอออกมาพบว่าเหลือที่ว่างในโต๊ะอาหารตรงข้างๆกับเธอ ผมตัดสินใจไม่ร่วมวง ด้วยรู้สึกอยากงีบอีกสักนิด แต่ นิดสำหรับคนนอนง่ายเช่นผม ก็เล่นจนลืมตาเห็นพระอาทิตย์ทอแสง สีส้มอมแดงโผล่พ้นขอบฟ้าลอดก้อนเมฆเป็นลำแสงประดุจส่องมาจากไฟดวงใหญ่ และข้างๆไหล่ซ้ายของผม ก็มีสาวผมฟู คนแปลกหน้ามาอิงซบประหนึ่งว่า ไหล่ทึบนั้นเป็นหมอนนุ่มหนาหุ้มด้วยผ้าเนื้อดีทีเดียว อารมณ์ผู้ชายในเวลาเช้าตรู่เช่นนั้น มันก็มีบ้าง ที่รู้สึก ผู้หญิงเพศที่อ่อนแอกว่า ย่อมต้องการผู้ปกป้องคุ้มครอง และไหล่นี้ ก็ได้ทำหน้าที่อย่างที่ผมเคยปรารถนา ให้ใครสักคน ได้พักพิงซับความอบอุ่น เธอคงอ่อนล้า เธอคงมีปัญหา แต่ผมก็ไม่อยากรู้เรื่องของเธอมากไปกว่านี้ ลงจากรถแล้วเธอคงไปตามทางของเธอ ผมก็ไปตามทางของตน ผมหารู้ไม่ว่าจุดนั้น เป็นจุดเริ่มต้นให้เราวิ่งตามหากันอยู่ถึงสองปี
ตอนนั้นนะหรือ ผู้ชายหน้ากลม ปากแดง คิ้วเข้ม ตี๋ตาโต ตัวอวบๆแต่ขี้เก๊ก แอคท่า ทำเป็นสุภาพเรียบร้อย มองคนด้วยหางตา และสายตาที่มองมา
Sample complete. Ready to continue?